สวัสดีนักเรียนทุกคนในชั่วโมงที่2นะคะชั่วโมงที่สองวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาให้นักเรียนตเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมาและเปิดไปที่แบบฝึกหัดที่หหน้าที่43นะคะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันอยู่2หน้าคือหน้า43กับหน้า44นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า43แล้วนะคะจะพบกับแบบฝึกหัดตอนที่1นะคะแบบฝึกหัดตอนที่1นี้จะต่อเนื่องจากเนื้อหาที่เราอ่านไปเมื่อวานคือเนื้อหาจากหนังสือภาษาพาทีบทที่หชีวิตใหม่นะคะเมื่อเราอ่านเนื้อหาจากบทที่หเสร็จแล้วเราก็จะมาทําแบบฝึกหัดในทักษะภาษา,าต่อน,นะคะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดในตอนที่1กันนะคะ แบบฝึกหัดตอนที่หนึ่งตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่ตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่คำถามข้อที่1ใครขับรถมารับใบโบกและใบบัวใครขับรถมารับใบโบกและใบบัวตอบใครขับรถมารับใบโบกและใบบัวคะ คนที่ขับรถมารับใบโบกและใบบัวในเนื้อเรื่องคือลุงวันนะคะแล้วก็ตอบว่าลุงวันลุงวันขับรถมารับใบโบกและใบบัวน,นะคะต่อไปไปที่คำถามข้อที่2คนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ไหน คนขับรถรับใบบบกและใบบัวไปส่งที่ไหนตอบคนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ที่ไหนคะที่ปางช้างหลวงใช่ไหมคะแล้วก็เติมปางช้างหลวงลงไปปางช้างหลวงนะคะ เรียบร้อยนะคะข้อที่สองทีนี้เราไปต่อที่ข้อที่3คําถามถามว่าทําไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักใบบกและใบบัวทําไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักใบบกและใบบัวตอบเจ้าหน้าที่รู้จักเพราะใบบกและใบบัวเป็นเป็นอะไรคะเป็นดาราช้างน้อยถูกไหมคะ เราก็เติมคำว่าดาราลงไปค่ะอาตอบข้อที่3ตอบว่าเจ้าหน้าที่รู้จักเพราะใบโบกและใบบวัวเป็นดาราช้างน้อยนะคะเมื่อนักเรียนทำข้อที่3เสร็จแล้วนะคะเราไปต่อที่ข้อที่4นะคะทีนี้เรามาต่อที่แบบฝึกหัดข้อที่4ของตอนที่1นนะคะการตอบคำถามจากเรื่อง ข้อที่4ถามว่าผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนตอบผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ที่ไหนคะที่ธนาคารใช่ไหมคะแล้วก็เติมความว่าธนาคารลงไปเนาะาเรียบร้อยนะคะต่อไปเราไปต่อที่ข้อที่5ค่ะข้อที่5ภูผาและน้ำใสขอไปซื้ออะไรที่ไหน ภูผาและน้ำใสขอไปซื chutz, ้ออะไรที onun, ่ไหนตอบภูผาและน้ำใสขอไปซื <c appet ız> ้อซื้ออะไรบ้างคะซื้อเครื่องเขียนใช่ไหมคะซื้อเครื่องเขียนและอะไรเอ่ยและหนังสือใช่ไหมคะซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ไหนเอ่ยที่ร้านหนังสือใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดข้อที่5ของตอนที่1นะคะมานักเรียนทำข้อที่5เสร็จแล้วเราไปต่อที่แบบฝึกหัดตอนที่2นะคะหน้าที่44นะคะอ่นทีนี้เรามาต่อที่แบบฝึกหัดตอนที่2นะคะแบบฝึกหัดตอนที่2ในหน้าที่44คําชี้แจงเขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลําดับเรื่อง เขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่องนะคะเขาจะมีข้อความมาให้และให้เราเขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่องที่เราได้อ่านไปในบทที่5ชีวิตใหม่นะคะอาทีนี้เรามาดูว่ามีข้อความอะไรบ้างข,ข,ข้อความแรกนะคะใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาแล้วค่อยๆก้าวเดินชา้ชาๆตามเจ้าหน้าที่ไป ต่อไปข้อความที่ 2. ดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามิน A ด้วยตาจะได้หวานง่ายต่อไปข้อความที่สภนะูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำต่อไปข้อความที่ 4. ใบบุกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน ต่อไปข้อความที่5ในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศนะคะเขาจะมีข้อความมาให้เราทั้งหมด5ข้อความและให้เราเขียนหมายเลขลำดับเรื่องนะคะอ่านนักเรียนมาดูกันว่าข้อความไหนจะเป็นลำดับที่1เอ่ยข้อความที่เป็นลำดับที่1ต้องเป็นข้อความที่3นะคะก็คือ ภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำนะคะจากเนื้อเรื่องจะเป็นลำดับที่1น,นะคะต่อมาเรามาดูว่าข้อความไหนควรจะเป็นลำดับที่2ข้อความลำดับที่2ก็คือใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาแล้วค่อยๆก้าวเดินชา้ชาๆตามเจ้าหน้าที่ไปนะคะต่อมาเรามาดูว่าข้อความไหนควรจะเป็นลำดับที่3าม ข้อความที่ควรจะเป็นลำดับที่3คือข้อความนี้ค่ะในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศนะคะต่อไปข้อความไหนควรจะเป็นลำดับที่4ี่คะต้องเป็นข้อความที่น้ำใสพูดว่าดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินเด้วยตาจะได้หวานไงส่วนข้อความสุดท้ายก็คือข้อความลำดับที่5ต้องเป็นอันนี้ค่ะ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ําใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะ,ะเราเรียงลาดับทั้งหมดลําลำดับแล้วทีนี้เรามาดูว่าเราเรียงอันไหนไว้ลาดับแรกนะลาดับแรกภูผารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ลำดับที่2ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาแล้วค่อยๆก้าวเดินชา้ชาๆตามเจ้าหน้าที่ไปลำดับที่3นะคะในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศลำดับที่4ดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินด้วยตาจะได้หวานงายและลำดับสุดท้ายที่เราเรียงนะคะใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนี่ก็คือการเรียงลำดับเนื้อเรื่องนะคะจากข้อความที่เขากำหนดมาให้นะคะ,ะในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า43กับหน้า44ให้เสร็จนะคะถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรสามารถสอบถามคุณครูมาได้นะคะ,ะในชั่วงนี้ลงมือทำแบบฝึกหัดได้ค่ะ